เมื่อความรักกลายเป็นอย่างอื่นชีวิตรักเริ่มจืดจางจริงหรือ สวัสดีทุกคนนะครับหลายๆคนเองอาจจะรู้สึกว่าทำไมทุกวันนี้ความรักเรามันเริ่มห่างเหินกันเหลือเกินและรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเมื่อก่อนเขาเองก็มาบอกรักเราทุกวันเอ๊ะเมื่อก่อนเขาเองอาจจะมากอดหอมเราทุกวันเอ๊ะเดี๋ยวนี้ทำไมนอนก็กลใส่เราอย่างเดียวเลย <laughs> หรือไม่เองก็เอ๊ะตื่นเช้ามาทำไมก็ทำกับข้าวไม่เห็นมานั่งพูดคุยไม่นากันนุงกันหนิงกับฉันเลยใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ครับวันนี้ผมเองนะฮะจะมาบอกให้พวกเราเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันความรักมันเริ่มจืดจางจริงๆแล้วเหรอหรือว่าจริงๆแล้วความรักเรายังคงเพิ่มพูนและเบิกบานในมิติที่แตกต่างออกไปเท่านั้นเองถ้าท่านเข้าใจศาสตร์สำคัญในเรื่องของ ภาษารักครับภาษารักมันมีหลากหลายรูปแบบมากๆทุกวันนี้อาจจะมีบางคนใช้ภาษารักในการพูดกล่าวหรือบอกรักหรือชื่นชมหรือพูดคุยกับเราเป็นการแสดงออกในเรื่องความรักของเขาครับบางคนครับชอบในการสัมผัสในการโอบกอดหอมแก้มนะฮะนอนกอดก็เป็นจับไม้จับมือถือแขนควงแขนก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบภาษารักของเขาเช่นกันครับหรือบางคนอีกประเภทหนึ่งนะเป็นคนที่ชอบบอกรักด้วยการลงมือทำงานอย่างหนักทุ่มเทเพื่อคนที่เขารักตื่นเช้ามาทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ให้กินดูแลใส่ใจในรูปแบบอื่นๆอย่างดีแต่อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ชอบพูดหรือโอบกอดหรืออะไรแต่สิ่งที่เขาทำนั้นครับนั่นก็คืออีกหนึ่งภาษารักที่เขาบอกรักเรามากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน
I love you.
แค่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นในมุมของเราเท่านั้นเองหรือบางคนครับชอบซื้อของขวัญมาให้ช่วงวันสำคัญวันวาเลนไทน์วันครบรอบหรือวันอะไรก็ตามมีเซอร์ไพรส์ตลอดครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีของการบอกรักซึ่งเป็นภาษารักของเขาเช่นกันครับและวันนี้ครับแน่นอนครับเนื่องด้วยภาษารักมันมีหลากหลายภาษาบางคนเราชอบเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ชอบแบบเฮ้ยทุกวันสำคัญเธอต้องมีอะไรให้ฉันนะมันจะรู้สึกว่าเธอรักฉันมากเลยนี่คือภาษารักที่ตัวท่านต้องการหรือท่านเองครับเป็นอีกประเภทหนึ่งครับเป็นประเภทที่ต้องชอบบอกที่ต้องชอบแบบถูกบอกรักทุกๆวัน เธอฉันรักเธอนะพี่รักตัวเองนะฉันรักเธอผมรักคุณโอสารพัดจะรักกันได้เลยนะคือชอบฟังมันเข้าหู เราดูว่าเราเป็นประเภทไหนนะครับหรือว่าเราเองไปให้ของขวัญนี่ก็ไม่อินหรอกบอกมาก็เฉยๆแต่ถ้าเข้ามาเธอได้กอดได้หอมได้จับไม้จับมือได้มานอนเล่นกันได้สัมผัสกันได้ไปไหนจูงมือกันแล้วรู้สึกฟินมากๆเลยท่านจะเป็นคนอีกประเภทนึงที่ชอบแบบรูปแบบการบอกรักแบบนั้นก็ได้หรือบางทีท่านเองไม่ได้ชอบเลยบอกก็ไม่อินนะไม่ต้องมาพูดอะไรเยอะกับฉันฉันเข้าใจแล้วว่าเธอรักฉันไม่ต้องมาจับไม้จับมืออะไรกันมากของขวัญไม่ต้องหรอกขอแค่ทุ่มเททำงานให้กับฉัน ดูแลฉันตั้งใจดูแลในภาคอื่นๆฉันก็รู้สึกว่าฉันมีความสุขและเติมเต็มในความรักแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้รับภาษารักอีกแบบหนึ่งเช่นกันวันนี้ครับตัวเราเองอาจจะยึดถือภาษารักในแบบนี้ในแบบของเราแต่แฟนของเราพออยู่กันไปนานๆครับการบอกรักเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้นคือเป็นตัวของเขาเองมากขึ้นช่วงใหม่ๆช่วงโปร โมชั่นทุกอย่างอาจจะดีจริงใช่ไหมครับมันหวานชื่นเหลือเกินนะมันรักมันบอกทุกมิติของชีวิตรักแต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งเขาเริ่มเป็นตัวเองเราเริ่มเป็นตัวของเราเราอยากได้ในสิ่งที่เราเป็นเขาเริ่มบอกรักในภาษาของเขาแต่จริงๆแล้วความรักคุณอาจกำลังเบิกบานและก็สดชื่นอยู่ได้เพียงแค่เราเข้าใจคนที่เรารักว่าเขาเองกำลังสื่อสารความรักนั้นแบบไหนนั่นเองในที่เราอาจจะไม่เคยได้มองนึกถึงมันเพราะเรามองแต่มุมตัวเองวันนี้ลองเปิดใจแล้วก็มองความรักของคนอื่นแบบในมุมมิติอื่นๆบ้างและคุณอาจจะมองเห็นเลยว่าทุกวันนี้จริงๆแล้วที่เรารู้สึกแย่เรารู้สึกไม่ดีจริงๆแล้วคนที่เรารักที่สุดนี่อยู่ข้างกายเราตลอดเวลาและเขาก็บอกรักเราตลอดเวลาในรูปแบบที่เป็นตัวเขา
I love you.
มันจะทำให้คุณเองรู้สึกว่าเขายิ่งรักคุณมากกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่าเลยครับเป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้นะผมเชื่อว่าหลายคนเองนะคงได้ประโยชน์กับคลิปดีๆแบบนี้แล้วถ้าใครเองยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเองยังใช่ไหมเนาะแบบไหนนะอาจจะมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับมาพูดคุยกันและผมเองจะมาแลกเปลี่ยนนะหรือใครเองมีปัญหาในเรื่องส่วนตัวเรื่องของชีวิตอยากจะปรึกษาเพื่อหา solution ทางออกไปสู่เส้นทางของความสุขนะครับก็สามารถเข้าไปในกลุ่มของเรากลุ่ม Safe Zone NSBL ซึ่งเป็นกลุ่มพื้นที่ของความปลอดภัยที่เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ในทุกมิติของชีวิตเลยแล้วกันแล้วผมเองก็อยู่นั้นพร้อมที่จะให้คำปรึกษาอยู่ในนั้นด้วยอยู่แล้วนะครับและก็แน่นอนครับถ้าคนรักเรายังไม่เข้าใจเราคลิปนี้ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นคลิปที่ทำให้เขาเองเริ่มหันมาสนใจเราในมิติอื่นๆหรือมองเห็นความรักของคุณได้เช่นกันก็อย่าลืมครับกดแชร์ ไปให้เขานะเขาเองจะได้รู้ว่าจริงๆคุณน่ะรักเขามากขนาดไหนและถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปดีๆแบบนี้คลิปต่อไปสวัสดีครับ